สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสกุณา ภูวดลพนา รหัสนิสิตสามหกหก
ดิฉันนางสาวสตกมล เดิมหมวก รหัสนิสิตสามหกเจ็ดค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอนวัตกรรมรายวิชาคณิตศาสตร์ที่มีชื่อว่า ท่องตัวเลขใต้มหาสมุทร
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการสร้างสื่อนวัตกรรมบ่อปลา ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับการทำบ่อตกปลา ได้แก่ กล่องสองกล่อง กระดาษสีจะใช้สีน้ำเงิน สีฟ้า และสีน้ำตาล คัตเตอร์ กรรไกร กาว เทปกาว และของตกแต่ง เช่น ปะการัง ขั้นตอนที่ สอง ประกอบกล่องสองกล่องเข้าด้วยกัน เพื่อเป็นโครงสร้างบ่อปลา ใช้กล่องทั้งสองกล่อง มาเชื่อมต่อกัน ยึดกล่องทั้งสองให้แน่นหนาด้วยกาวร้อนและเทปกาวเพื่อสร้างเป็นฐานของบ่อปลา ขั้นตอนที่ สาม เสริมความแข็งแรงของบ่อปลาด้วยการติดเทปกาวตามขอบเพื่อป้องกันการหลุดหรือเสียรูป ขั้นตอนที่ สี่ ตกแต่งบ่อปลา ติดกระดาษสีน้ำเงินและสีฟ้าด้านในกล่องเพื่อเลียนแบบน้ำในบ่อปลา ติดภาพปลาสีสันต่างๆ และปะการังภายในบ่อเพื่อเพิ่มความสวยงาม ขั้นตอนที่ ห้า เตรียมอุปกรณ์สำหรับการเล่นกิจกรรมบ่อปลา เตรียมเบ็ดตกปลา และสร้างปลาจากกระดาษ แล้วปริ้นออกมาและเคลือบ ติดคลิปหนีบกระดาษในปลาแต่ละตัว ขั้นตอนที่ หก ปริ้นตัวเลขลงบนตัวปลา เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ จากนั้นตัดตัวเลขบนตัวปลา และขั้นตอนสุดท้าย ทดลองใช้และตรวจสอบความเรียบร้อย ขั้นตอนการสร้างสื่อนวัตกรรม ป้ายค่าประจำหลัก ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำป้าย เตรียมฟิวเจอร์บอร์ด ใช้เป็นสีขาวเพื่อความสวยงาม และมองเห็นได้ชัดเจน ปริ้นกระดาษหัวข้อ ป้าย ประจำหลัก หน่วย สิบ ร้อย พัน เตรียมเทปกาวสองหน้า กรรไกร คัตเตอร์ ไม้บรรทัด ดินสอ และสติกเกอร์ใส ขั้นตอนที่ สอง ออกแบบโครงสร้างของป้าย ส่วนบนสุดใช้เขียนคำถาม ส่วนหัวข้อ ค่าประจำหลัก ส่วนล่างถัดมาคือค่าประจำหลัก เช่น สี่ ช่อง หน่วย สิบ ร้อย พัน และส่วนล่างสุดคือไว้สำหรับเอาคำตอบที่ได้จากการตกปลาขึ้นมา ขั้นตอนที่ สาม ตัดและตกแต่งตัวอักษรและหัวข้อ จากกระดาษที่ปริ้นออกมา และประกอบและติดตั้งป้ายอักษรลงบนฟิวเจอร์บอร์ด ขั้นตอนที่ สี่ ใช้สติกเกอร์ใสเคลือบทับเพื่อป้องกันการหลุดลอก ขั้นตอนที่ ห้า เพิ่มสีสันตกแต่งปะการัง และสัตว์น้ำบนกระดานค่าประจำหลัก ขั้นตอนที่ หก ตรวจสอบความเรียบร้อยของสื่อ โดยการทดสอบการใช้งาน โดยนำตัวเลขที่ได้จากการตกปลามาติดให้ตรงกับป้ายค่าประจำหลัก
ขั้นตอนการสร้างสื่อนวัตกรรม ตู้กาชาปอง หนึ่ง ออกแบบโครงสร้างกาชาปอง โดยใช้กระดาษแข็ง สอง เจาะช่องสำหรับหย่อนลูกบอล และช่องสำหรับหมุนลูกบอล สาม ออกแบบช่องหมุนให้มีแกนสำหรับหมุนได้สะดวกและแข็งแรง สี่ จัดเตรียมลูกบอลสำหรับสุ่ม เลือกเป็นลูกบอลพลาสติกที่เปิดได้นะคะ ห้า ออกแบบข้อคำถามนะคะที่อยู่ในลูกบอลทั้งการบวกและการลบรวมทั้งตัวเลข หก ประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ประกอบเครื่องกาชาปองให้เรียบร้อย ตรวจสอบการติดตั้งแกนหมุน และช่องรับลูกบอลให้แข็งแรง ทดสอบการหมุนให้แน่ใจว่าลูกบอลสามารถไหลออกมาได้อย่างราบรื่น เจ็ด คือการตกแต่งตู้กาชาปองให้สวยงามน่าสนใจ และ แปด นะคะคือทดลองใช้งานตรวจสอบความเรียบร้อย รวมถึงใช้งานจริงโดยการหมุนสุ่ม และตรวจสอบการทำงาน เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ
หลังจากที่ได้ดูวิธีการทำกันแล้ว หลายคนอาจจะอยากรู้วิธีการเล่น ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นเลยนะคะ สื่อนวัตกรรมท่องตัวเลขใต้มหาสมุทรของเรานั้น สามารถนำไปบูรณาการได้กับ สอง เรื่องก็คือ หนึ่ง การบอกจำนวนต่างๆนะคะ และ สอง การหาผลบวกและผลลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ นั่นเองค่ะ วิธีการนำนวัตกรรมไปใช้ในการเรียนการสอนนะคะ คือ หนึ่ง แบ่งกลุ่มผู้เรียนออกเป็นสี่กลุ่มเท่าๆกัน แต่ในการสาธิตครั้งนี้นะคะ จะใช้ผู้เรียนแค่สองคนค่ะ สอง นะคะคือใช้สื่อตกปลาในการบวกลบตัวเลขนะคะ โดยมีตัวเลขกำกับไว้บนตัวปลาคือตัวเลข ศูนย์ ถึงตัวเลข เก้า ค่ะ สาม นะคะคือครูจะเป็นคนหมุนตู้กาชาปองค่ะเพื่อสุ่มโจทย์ พอได้โจทย์แล้วนะคะ ครูก็จะอ่านโจทย์ออกเสียงดังฟังชัดเพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้คิดกันในกลุ่มค่ะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะเขียนโจทย์นะคะ ไว้บนกระดานค่าประจำหลักค่ะ ครูนะคะจะมีเวลาให้นักเรียนคิด กลุ่มละ สามสิบ วินาทีค่ะ เมื่อคิดได้คำตอบแล้ว จากนั้นส่งตัวแทนมากลุ่มละหนึ่งคน เพื่อจะมาตกปลา สี่นะคะ เมื่อตัวแทนของนักเรียนนะคะ ตกปลาได้คำตอบทั้งหมดตามคำตอบที่ช่วยกันคิดแล้วนะคะ ให้ยกมือขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ กลุ่มที่ยกมือนะคะ จะเป็นกลุ่มที่ได้นำคำตอบนะคะ ไปติดไว้บนบอร์ดค่าประจำหลักค่ะ ก็คือมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยและหลักพันให้ถูกต้องค่ะ โดยกลุ่มไหนนะคะที่สามารถตกปลาและนำไปติดที่ค่าประจำหลักได้เร็วและก็ถูกต้องและก็ได้มากที่สุดนะคะ จะเป็นกลุ่มที่ชนะนั่นเองค่ะ ปัญหาและข้อเสนอแนะนะคะก็คือ หนึ่ง สื่อนะคะมีหลายชิ้นและบ่อปลามีขนาดใหญ่ทำให้เคลื่อนย้ายได้ค่อนข้างยาก อาจต้องทำให้ขนาดเล็กลงนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายค่ะ และสองนะคะคือแม่เหล็กติดไม่แน่นค่ะ เนื่องจากเบ็ดตกปลามีขนาดเล็กและมีหัวแม่เหล็กที่เล็กนะคะทำให้ตกตัวเลขได้ค่อนข้างยากค่ะ อาจจะเพิ่มแม่เหล็กที่เบ็ดตกปลานะคะ เพื่อให้ตกตัวเลขได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับการนำเสนอนวัตกรรม ท่องตัวเลขใต้มหาสมุทร พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ